โรงเรียนชลประทานวิทยา เป็นโรงเรียนเอกชนขนาดใหญ่พิเศษ ประเภทสามัญศึกษา ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด โดยหม่อมหลวงชูชาติกำภู อดีตอธิบดีกรมชลประทาน และมีอาจารย์ประหยัด ไพทีกุล เป็นผู้จัดการและอาจารย์ใหญ่ ในปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนชลประทานวิทยา มุ่งมั่นที่จะพัฒนานักเรียนให้มีความเป็นเลิศด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ภาษาอังกฤษ รวมถึงภาษาต่างประเทศอื่น ๆ ตามมาตรฐานสากล พร้อมเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างสมบูรณ์ ให้มีความเป็นไปตามวิสัยทัศน์ที่วางไว้คือ ก้าวหน้าด้านเทคโนโลยี สิ่งแวดล้อมดีมีคุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา ภายใต้บรรยากาศที่สะอาด ร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียน และปลอดภัย โรงเรียนชลประทานวิทยา มีการพัฒนาระบบเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ต่างๆ อย่างต่อเนื่องภายในโรงเรียน อาทิ ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ห้องเรียนสเต็ม Co-learning Space อาคารสปอร์ตคอมเพล็กซ์ อาคารท้องฟ้าจำลอง และสนามกีฬาขนาดมาตรฐาน ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ให้ก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง และเราคือโรงเรียนผู้นำด้านนวัตกรรม หนึ่งในสิบ จากโรงเรียนทั่วประเทศ ที่ผ่านการคัดเลือกโดยกระทรวงดิจิทัล ปัจจุบันโรงเรียนชลประทานวิทยา เปิดทำการเรียนการสอนในหลากหลายแผนการเรียนดังนี้ แผนการเรียนปกติ เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โครงการภาคภาษาอังกฤษ English Program การเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ มีการจัดหาครูต่างชาติที่มีความรู้ ความสามารถ และมีประสบการณ์ในการสอนเป็นอย่างดี โดยจัดการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษทุกวิชา ยกเว้นส่วนที่เกี่ยวข้องกับความเป็นไทย กฎหมาย ประเพณี และวัฒนธรรมไทย ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก หลักสูตรเตรียมอนุบาล จะเน้นด้านพัฒนาการในทุกๆด้านที่เหมาะสมกับวัย เพื่อเตรียมความพร้อมให้นักเรียนเข้าสู่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลักสูตรประถมวัย แผนการเรียนใหม่ บูรณาการระหว่างวิชาการ ทักษะภาษา พร้อมทั้งมีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมกับการพัฒนาตามช่วงวัย อาทิ Playground Room STEAM Lab Library Room แผนการเรียน อี ซี พี เปิดสอนในระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น ถึงชั้นประถมศึกษาตอนปลาย เพราะภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากล แผนการเรียน อี ซี พี จึงมุ่งพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษให้แก่นักเรียน จนเกิดทักษะและความสามารถในการสื่อสารได้อย่างคล่องแคล่ว พร้อมก้าวสู่ระดับสากล แผนการเรียน ไอ ที พี เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก เป็นแผนการเรียนที่เสริมกิจกรรมบูรณาการทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี เพื่อพัฒนาให้นักเรียนมีความเข้าใจ และสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยกระบวนการวิจัย ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นที่ยอมรับในระดับภูมิภาค ประเทศ และนานาชาติ แผนการเรียน ไอ ที พี จึงมีการเรียนการสอนที่เข้มข้น โดยนักเรียนจะมีกิจกรรมเสริมหลังเลิกเรียน รวมถึงกิจกรรมพิเศษวันเสาร์โดยผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ โรงเรียนชลประทานวิทยาได้รับรางวัลพระราชทานรางวัลเกียรติคุณสัญญาธรรมศักดิ์ดีเด่น ระดับมัธยมศึกษา รางวัลทรงคุณค่าเกียรติยศแห่งสช โอเปกอวอร์ด จากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้านสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการ ระดับขั้นพื้นฐานขนาดใหญ่ รวมทั้งได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ นั่นเป็นเพราะว่าโรงเรียนชลประทานวิทยาของเราสามารถพัฒนาให้บรรลุเป้าหมายตามวิสัยทัศน์ที่ว่า ก้าวหน้าด้านเทคโนโลยี สิ่งแวดล้อมดีมีคุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา